สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟนะ ในช่วงตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันนะ วันที่เจ็ดจนถึง เอ่อ สามสิบเอ็ด เนาะ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะ ดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดชาวธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนโสด ขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนแล้วกันเนาะ พลังงานตัวตน พลังงานของชาวธาตุไฟ คุณดูเป็นคนที่มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวเองนะคะ มีความฝัน มีพลัง มีกำลังใจในตัวเองนะคะ เชื่อว่าตัวเองเป็นคนเก่ง มีความสามารถ เชื่อใน เชื่อในตัวเอง ศรัทธาในตัวเองนะ อืม คุณชอบลงทุนนะคะ ทำโน่นทำนี่ ทำธุรกิจนะคะ คนโสด คือคุณอาจจะโสดมานานนะคะ ในบางท่านบางคน แต่คุณให้ความสุขกับตัวเองได้นะ ให้ความอบอุ่นใจนะคะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้อะ อืม ก็คืออาจจะโสดแหละ อาจจะดูเหงาแหละ แต่คุณอ่ะ ก็ดูแลจิตใจของตัวเองได้นะคะ ชาวธาตุไฟ อุ๊ย คุณเชื่อในเรื่องของรักแท้คู่แท้หรือเปล่านะคะ ตัวคุณเองเนี่ยยังคาดหวังนะว่าคุณจะได้เจอคู่ที่ดีนะ ความใฝ่ฝันของคุณก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน แล้วก็มีความสุขในเรื่องของชีวิตคู่ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นพลังงานของคุณนะ นกมองว่าคุณน่ะ คุณเชื่อนะว่าคุณจะได้เอ่อเจอเนื้อคู่ คุณเชื่อว่าคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นในอนาคตนะคะ ต่อให้คุณโสดก็ตามในช่วงนี้ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ สามสอง นะคะ สามสอง เจ็ดแปด แปดสาม เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์ อ่า เป็นอายุก็ได้ เป็นปีเกิดหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ มาดูซิ คุณเป็นคนที่ดูน่าค้นหานะ นกมองว่าบางคนเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะโสดมานานก็คือไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะคะ เออ เป็นคนที่เปิดใจยาก หรือ หรือบางท่านบางคนเนี่ย อย่างที่บอกว่า เออ ปิดใจมานานนะคะ โสดมานานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรือบางคนนะคะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คือเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนนะคะ นี่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ เจ็ดหนึ่ง นะคะ อ่า เจ็ดหนึ่ง มาดูซิแล้วความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณตอนนี้คือ คุณจะเป็นใน ลักษณะที่ว่าคุณจะประเมินสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ ถ้าเป็นไปไม่ได้ไม่สามารถพัฒนาต่อได้ เขาไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ย คนที่เข้ามานะ คุณก็ยอมอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะเป็นในลักษณะแบบนั้น คุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่า เออ คือมี มีคนรักแล้วก็ปล่อยให้เราเหงาอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่โอเคอะนะ คุณจะไม่เอานะคะ มาดูความรักของชาวธาตุไฟในช่วง นี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อืม มีพลังงานคนใหม่ไหม อืม ไม่นะ คนโสดพลังงานของคุณเนี่ย พลังงานความรักของคุณอะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเคย เกี่ยวข้องกับคุณในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนคุยเก่าของคุณ แล้วก็ไม่ชัดเจนกับคุณนะ อยู่ๆเขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟนะ จะเป็นในลักษณะที่ อยู่ๆก็อยากที่จะ กลับมาสู้นะคะ กลับมาปกป้องความรักครั้งนี้ ไม่อยากที่จะสูญเสียไป เหมือนกับว่ายังไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึก กังวลใจไม่สบายใจก็ได้คนคนนี้นะ หรือก่อนหน้านี้เขาเคยอยู่ในชีวิตของคุณ เคยคุยกับคุณแล้วก็ไม่ ไม่ชัดเจนก็ได้นะ ดูเหมือนแบบอาจจะมามาหายหายได้ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ เออเจ้าเสน่ห์ เจ้าสำราญนะคะ มีคน ถูกใจเขาเยอะก็ได้นะ คือเหมือนณเวลาเนี้ยที่เราดูไพ่ก็คือคนคนนี้เหมือนจะมีการ take action หรือมีการเข้าหาคุณนะคะ แบบที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่า เอ้า คนคนนี้ยัง กลับเข้ามาในชีวิตของเราหรือคุณแปลกใจว่าคุณจะได้คุณไม่คิดว่าจะได้รับการ take action จากเขานะคะเนี่ยเหมือนจะมีการเริ่มเริ่มต้นอีกครั้งนะคะเนี่ยการเริ่มด้วยดีนะคะเออก็มองว่ามีมีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขากำลังจะเข้าหาคุณนะคะแล้วก็เป็นการที่แบบเอ่อเข้าหาที่มีความพร้อมมากขึ้นพร้อมพร้อมกับความสัมพันธ์นี้นะเขาอาจจะคิดว่าเรื่องราวระหว่างคุณและเขามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะอืมมันไม่ได้ง่ายเลยเขาต้องเขาต้องพร้อมจริงๆอ่ะเขาถึงจะไปต่อในความรักครั้งนี้ได้นะคะนกรู้สึกว่าแบบนั้นนะคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้นะคะต่างกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัยแล้วก็เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันนะเนี่ยการเริ่มต้นใหม่แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบเหมือนกลับมาแล้วดูจริงจังแน่วแน่มากๆเห็นไหมคะไพ่ใบเนี้ยคือการกลับมาของคนคนนี้ชัดเจนเลยว่าเอ่อดูดูจริงจังดูพร้อมมากๆกับการที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ค่ะเนี่ยเขาพร้อมที่จะแบบเข้ามาจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะอืมบางคนอาจจะมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยแล้วคนคนนี้ดูเหมือนเขายังอาลัยอาวรณ์คุณยังไม่อยากที่จะแบบสูญเสียคุณไปนะคะนกมองว่าเขาจะต้องมีการ take action การเข้าหาคุณแล้วแหละแล้วอย่างที่บอกว่าเขาพร้อมนะคะเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อเขาต้องเจออะไรบ้างเขามีความพร้อมเขามีความแข็งแกร่งทางจิตใจดูเหมือนเขาจะแบบคิดว่าไม่มีอุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแค่เขากล้าแค่เขาแบบไม่กลัวนะคะก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ในความรักครั้งนี้เออแล้วการกลับมาของเขานะคะอย่างที่บอกว่าเขาอยากที่จะทำอะไรให้มันดูมั่นคงชัดเจนนะคะแล้วก็อยากที่จะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับคุณนะที่นกรู้สึกได้นะคะบางท่านบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคือเขาอะยังยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะพลังงานคนโสดในวันนี้นกมองว่าน่าจะเป็นเอ่อความสัมพันธ์ที่เคยเกี่ยวข้องกันมานะคะคนที่จะแบบอ่าคนที่จะเข้ามาน่าจะเป็นคนที่เคยคุยเคยเกี่ยวข้องกันมานะคะสำหรับพลังงานในในคลิปนี้นะไม่น่าจะเป็นคนใหม่ๆนะคะเนี่ยเขาได้เรียนรู้จากคุณเขาได้เติบโตนะคะอืมว่าเขาจะต้องดูแลความรักยังไงเขาจะต้อง เหมือนเขาได้เข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะต้องทำยังไง เขาจะอ่อนแอไม่ได้นะ อืม เขาต้องแข็งแกร่ง เขาต้องกล้า เขาถึงจะสามารถที่จะพิชิตใจคุณได้ ครอบครองความรักครั้งนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม มาดูซิ ยังไงอีก เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะเขาจะชัดเจนนะ ความรู้สึกของเขา เขาอยากให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะ รักษาความยุติธรรมก็ได้ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนเนียบนะ อืม รักษาความยุติธรรมเนาะ เป็นราชการได้นะ ผู้พิพากษา อย่างเงี้ย อืม ชาวราศีตุลขึ้นมานะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมา เนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนเขามีความพร้อมมากๆเลยที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ โอ้โห เขาตั้งใจแล้วแหละนะว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขา เขาตั้งใจที่จะพิชิตใจคุณ อืม เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เนี่ยการหมุนเวียนก็คือการวนกลับมาของใครบางคน พลังงานไพ่ใบนี้ก็เหมือนไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ เออ เหมือนกับเป็นการวนเวียนกลับมาของใครบางคนนะคะ เออ ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานไพ่ใบเนี้ย เขาจะกลับมา คือบางทีคนคนนี้อาจจะไม่ได้จบกับคุณนะ แต่เขาหายจากคุณไปก็ได้ แล้วเขาก็วนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เขาอยากวนกลับมา ยังอยากไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ นะ เนี่ย เขามีความคิดที่ดี เขามีไอเดียที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันไปต่อได้ แล้วการไปต่อในความรักครั้งนี้มันจะ มันจะไปต่อได้แบบว่า ไปต่อได้แบบว่า เออ มันบรรเจิดมากนะคะ เนี่ย มันจะมีการพุ่งทะยาน มันจะไม่ได้ติดขัดอะไรอีกต่อไปนะคะ สำหรับการไปต่อระหว่างคุณและเขาเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ <laughs> เป็นไพ่ The Wheel of Fortune ได้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้มันเหมือนกับ การวนกลับมาของใครบางคน อืม เหมือนเขาอาจจะห่างหายไปแล้วก็ไปเข้าใจชีวิตแล้วนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เอาใหม่ คือเขาไปเข้าใจชีวิตแล้วนะคะ ว่า ชีวิตอะเป็นยังไงนะคะ เออ เหมือนกับยังไงดี นกยกตัวอย่าง ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ของ The World นะคะ นั่นหมายความว่าการได้เข้าใจชีวิตแล้ว เมื่อเขาได้เติบโต เขาได้เรียนรู้ เขารู้แล้วว่าการที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต้องทำยังไง มันไม่ใช่จะมีแต่มุมดีๆนะคะ ความรักมันจะต้องมีอุปสรรค มันจะต้องมีปัญหา แล้วเราก็จะต้องจับมือกัน แล้วก็ผ่านพ้นมันไปให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเข้าใจใน ในชีวิต เข้าใจในมุมมองของชีวิตทุกๆด้านแล้วเนี่ยนะ การกลับมาของเขานะคะ เนี่ยการหมุนเวียนกลับมาของใครบางคน แล้วเป็นการกลับมาที่ดูมั่นใจมากๆ ดูพร้อมมากๆที่จะแบบ ไปต่อนะคะ ในความรักครั้งนี้ เนี่ยคนที่นิ่งหายกันไป คนคนนี้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเขา มีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้ปลด ปลดล็อกตัวเองอะ เขาอาจจะแบบ ไม่ยอมเปิด เปิดใจให้คุณ หรือเขามีอดีตในเรื่องของความรักนะคะ ความกลัวบางอย่างทำให้เขาอะไม่กล้าที่จะรักก็ได้นะ หรือคนคนนี้ ที่เขา นิ่งเงียบหายไปจากคุณ เขาอาจจะ กลัวการผูกมัดนะคะ กลัวที่จะมีพันธะอะไรบางอย่าง ก็ได้นะ เออ มาดูซิ แล้วนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ ธาตุไฟคนโสด โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะ นกมองว่านั่นแหละ สำหรับคนที่มีประเด็นกันไปหรือเปล่า คนที่เคยห่างหายกันไป นี่แนวโน้มความสัมพันธ์ อุ้ยคุณจะมีความสุขนะคะ ความสุขความสบายใจกำลังจะเกิดขึ้นใน ความรักของคุณนะคะ โอ้โห พลังงานของคุณก็ เฉิดฉายมากๆ ดูโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะ รักตัวเองนะ อยู่ในจุดที่ มีสิทธิ์เลือกมากๆเลยนะ อืม คุณจะรู้สึกสบายใจ คุณจะได้เป็นตัวเอง คุณจะมีความสุขนะคะ อุ๊ย การกลับมานะ ถ้าเกิดคุณให้โอกาสคนคนนี้ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่สดใส แล้วก็แข็งแรงมั่นคงในที่สุดนะคะ อืม จะเป็นความรักที่ยาวนานแล้วก็ยั่งยืนมากๆ ซึ่งพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอก บอกว่าคุณอะเลือกได้นะ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อกับคนคนนี้ แต่เขาจะกลับมา เนาะ เขายังไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะ เออ พลังงานของคนที่แบบ อาจจะแบบนิ่งกันไป หายกันไปนะคะ ยังรู้สึกอาลัยอาวรณ์คุณอยู่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ ถ้าคุณอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เหมือนคนคนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตหรือตัวคุณเอง ได้ด้วยเช่นกันที่คุณได้เรียนรู้ จากความเป็นตัวเขา คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในในความรักครั้งนี้นะคะ เนี่ยเขามีความพร้อมมากขึ้นนะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฐานะของเขาหรือว่า จิตใจนะคะ ความพร้อมของเขา ตอนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วนะ เนี่ยการเริ่มต้นใหม่ที่มันดูสดใสนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยเขาจะ เขาจะใจดีกับคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะเทคแคร์คุณ คุณจะได้รับ การดูแลเอาใจใส่ อย่างดีนะคะ คุณจะเป็นที่รัก เป็นที่ทนุถนอม อ่า นี่ก็เป็นพลังงานความรักของชาวธาตุไฟใน เดือนนี้นะคะ คนโสดนะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนกไปก่อนนะคะ ในวันนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ